สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ หลายๆคนนะครับอยากจะประสบความสำเร็จนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ กรมที่ดินนะครับเพื่อนๆนะครับ เวลาเรา มาทำงานเนี่ยนะครับ หรือเวลาเรา ทำงานอะไรบางอย่างเนี่ยเพื่อนๆครับ เราจะต้องนะครับ ใส่ความรู้สึก ใส่ความสุข ใส่ความใส่ใจเข้าไป นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจะทำให้ผลงานนั้นออกมาดีนะครับ ทีนี้ เราจะบอกอย่างนี้นะครับ หลายๆคนอยากจะประสบความสำเร็จนะครับ บางคนนะอยากจะเป็นอะไรล่ะครับ อยากจะเป็นโค้ชเป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นอะไรล่ะครับ ได้หมด ไม่มีผิด แล้วก็ไม่มีถูก เพราะฉะนั้นเป็นสิทธิ์ ของท่าน เป็นสิทธิ์ของทุกคนนะครับ แต่ว่านะครับ อย่าให้ผิดระบบระเบียบ อย่าให้ ไปพาดพิงถึงบุคคลอื่นก็เพียงพอนะครับ ทำให้มันถูกต้อง ถูกวิธีนะครับ ส่วนจะถูกใจคนไม่ถูกใจคน อันนั้นอย่าได้ไปสนใจ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้ ถูกใจ ทุกคนได้ นะครับ เพื่อนๆนะ วันนี้เราก็ มารอคิวนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆนะครับ นี่แหละนะ จากที่เราเป็นพนักงานประจำเราก็สามารถที่จะ สร้างตัวตนหรือ ทำให้ตัวเองเนี่ย ประสบความสำเร็จ ได้ นะครับ แต่ผมบอกเลยนะ หลายๆคนนะครับ ยังอยู่เหมือนเดิม หลายๆคนยังอยู่ที่เดิม หลายๆคนยังไม่กล้าเนี่ยนะครับ ก็เป็นเพราะว่า นะ เขานะครับ ไม่ปรับเปลี่ยน ความคิด ยากมาก ก็คือการเปลี่ยน ความคิดยากมาก การที่จะทำให้คนนี้เปลี่ยนความคิดนะครับ สำคัญ ที่สุดคือ mindset นะครับ เมื่อคุณคิดได้แล้ว คุณจะสำเร็จ บ้านคำมุก จังหวัดสุรินทร์ สวัสดีครับผม